เอาครับผม ก็ผ่านพ้นกลับบ้านแล้วครับ เหลือแต่ผม ผมยังข้องใจ ผึ้งหลวงครับ เดี๋ยวไปตามผึ้งหลวงกัน วันที่ผ่านพ้น ตามแต่ผมนะครับ ที่เห็นต่อครับ ไปดูช่องผ่านพ้นได้นะครับ ว่าผมมาตามแต่ผ่านพ้นครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าผึ้งมันไปทางไหนครับ ข้องใจมากครับ ผ่านพ้นไป ส่งน้ำผึ้งครับ เดี๋ยวผมคนคนเดียวครับ เอาครับ เดี๋ยวลองตามดูครับ เผื่อฟุกเจอ ไปครับ นั่งครับ นั่งครับ โอ้มีอยู่ครับสองตัวเลยครับ เอาขออนุญาตดูแม่ครับ เอาครับ มีรุ่นครับ มีรุ่นตัวนี้ ครับผม ได้ทิศทางแล้วครับ นี่ครับ ไปตามทางเลยครับ ครับยังร้ายเลยครับ บินมา มันบินไปนี่ครับ ตามทางแนวไปนี่ครับ เอ่อ แถวนั้นมีป่าปาม อืม เดี๋ยวไปดูกันครับ เผื่อจะมีรุ่นครับ ไปครับผม เอาครับผม เดี๋ยวมาค้นหา ละแวกนี้ครับนี่ เดี๋ยวจะขับไปนี่จะ นี่ครับ ทางครับมันตรงมานี่นะครับ ตรงแนวมาเลยครับ บินมานี่ บินเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่ใช่บินโด่ง อ่า เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แถวนี้มันเป็นป่าปาล์มครับ นี่ครับแต่แวกนี้ครับเป็นป่าปาล์ม เอ่อ วันนั้นตีตะพานผลต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวนี่เนาะ เอาครับ เดี๋ยวมาค้นหากัน เออ มีรุ่นด้วยครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปในนี่กันนะครับนี่ อันนี้เป็นคลองครับ ฝั่งคลอง เพื่อจะเห็น เพื่อจะมีรุ่นครับ เอาเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผม ละแวกนี่พุ่มอย่างดีครับ แต่เหมือนจะหลุกหรือไปหรือเปล่า ผมมะขามพวกได้เต็มเลยครับ อืม น่ามีรุ่นนะ ส่วนอยู่ในนี้หรือเปล่า ครับ โอ้ย น่ามาอยู่เท่ โอ้ <laughs> นี่รอยค้อนเก่าครับนี่ นี่ครับ โอ้เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูด้วยครับ นี่ครับผม รอยค้อนเก่ามันนะครับ โอ้โหละแวกนี่รอยมีผึ้งนะครับ แต่อยู่โล่งๆเลยครับ อยู่โล่งมากเลยครับ นี่ครับอยู่ใต้ทางเลย ใครผ่านมาผ่านไปก็เห็นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผม ก็เดินหาแล้วครับแถวนี้ไม่มีแล้วครับ โอ้ ฝนก็จะตกมาครับ เดี๋ยวไปโหลดกันครับ มันเป็นป่า นี่ครับให้ดูนี่ครับเป็นป่าปาล์มครับ พื้นที่ใหญ่มากครับ เอ่อ เดี๋ยวไปโหลดกันดีกว่า ไปครับผม เอาครับ ทางนู้นก็ไม่เห็นครับ เดี๋ยวจะ กลับบ้านแล้วครับ รอมาตามพรุ่งนี้ดีกว่าครับ ฝนก็จะตกแล้วครับ ไปครับ ครับทุกคน ผมว่าจะผมจะกลับบ้านครับ ขับรถตามทางมานี่ครับ นะครับบนผมนั่งครับผมขับมามอง ทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ไม่เห็นครับ โอ้โห ผมก็มองทางดูมอง นี่ครับนี่ครับ ครับรังผึ้งเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูด้วยครับ นี่ครับทุกคน โอ้ มาสุกอยู่นี่เองทางทางเลยครับ ผมก็จะกลับบ้านแล้วผมมองไป มองข้างทางนะครับ เผื่อมันจะอยู่อย่างของพานผลครับ จริงๆครับอยู่จริงๆเลยครับ อืมเหมือน ผึ้งมัน ผึ้งจับเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยว ลองลมควันดูครับ เผื่อจะได้หัวหน้ำครับหรือจะได้รังจักนิดครับ เดี๋ยวไปดูกันบนต้นครับ ครับ แล้วขึ้นกันเลยครับ ติดครบก่อน เพื่อความปลอดภัยครับ ขึ้นดูกันเลยครับ แตกแล้วครับ ดูกันครับดู มีรังไหมมีรังไหม ผึ้งมาจับครับ โอ้ยผึ้ง ผึ้งผึ้งจะมาจับนี่ครับ โอ้ เอาครับเดี๋ยว ลงกันครับ โอ้เสียดายครับ เดี๋ยวไป ในรถครับ <laughs> ครับผม เขามาไล่ผึ้งครับโอ้ยผมว่าจะมีหัวหนามเนาะผมเห็นตุ้มๆครับ มัน ตะคอนนะครับมัน หนาๆนะครับ เอาครับเผื่อมันไม่ไปก็ อีกสิบวัน สิบห้าวันครับ มาเจอกัน ถ้ามันไปก็โอ้เสียดายเลยครับ มาไล่ผึ้งครับ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ